สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหัดทำไข่เจียวทอร์นาโดครั้งแรกเลยนะคะ มามาลองดูกันเลยว่าจะเป็นไข่ทอร์นาโดแบบเกาหลีที่เขาทำกินกันหรือเปล่า ใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ ทีนี้ก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เราจะไม่ตีไข่ ถ้าใครมีตะกร้อก็ใช้ตะกร้อก็จะดีมากนะคะ จะทำให้ไข่เนียนสวย ปรุงรสนิดนึงค่ะ ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ เมื่อได้ไข่แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็ตักข้าวใส่จานเตรียมไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ ใช้ไฟกลาง น้ำมันร้อนเราก็เทไข่ใส่ลงไปค่ะ กระทะจะก้นแคบหน่อย ไข่สองฟองก็พอดีนะคะ เมื่อเราได้ไข่แบบนี้แล้ว เราก็เอาตะเกียบตัดเข้าหากันค่ะ แล้วก็หมุนตะเกียบ มืออีกข้างก็ตะแคงกระทะไปด้วยนะคะ ค่อยๆหมุน และค่อยๆตะแคงกระทะไปด้วย แบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็นำไปใส่บนข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ไข่เจียวที่ดูดีมีราคาเหมือนกันนะเนี่ย จากไข่เจียวธรรมดาก็ทำให้มีมูลค่าได้เช่นกัน ลองทำดูนะคะ ดูแล้วก็เหมือนจะยาก แต่อาจจะไม่สวยมาก แต่ก็ดูดี ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตาม จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ